เมื่อแก๊งโจรครับสุดฉลาดต้องไปร่วมมือกับกลุ่มตำรวจครับเพื่อจะฉกทองจากผู้ทรงอิทธิพล พวกเขาและโจรพวกนั้นจะทำสำเร็จหรือไม่ครับ กับหนังเรื่องนี้ครับ Lift ปล้นเหนือเมฆครับ
Time to go. We gotta get to the cockpit. Smoking barrels, back, back and loaded, back, back, back and loaded, back and loaded, back, back, back and loaded. I take what's mine, what's mine.
แกจะบอกว่าเป็นหนังที่เป็นสูตรสำเร็จมากๆแบบพล็อตแบบอื้อหือสมัยก่อนเขาทำยังไงก็อย่างเงี้ยแหละคือแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันว้าวหรือพิเศษอะไรคือตอนดูก็คือกดข้ามรัวๆเลยเออมันไม่ได้สนุกขนาดนั้นนะแต่ถ้าอยากจะดูคั่นเวลาก็ลองไปดูได้ครับผมหนังนี้ครับ Lift ครับนะครับลงในสตรีมมิ่ง Netflix แล้วก็มีภาคภาษาไทยด้วยนะครับผมโดยตัวหนังอาจจะพูดถึงกลุ่มโจรครับที่ว่าโอ้โหโคตรฉลาดเลยครับผมซึ่งก็มีแฟนเก่าโดยแฟนเก่าเป็นตำรวจครับชื่อว่าแอบบี้ครับผมซึ่งก็ต้องมาทำการร่วมงานกันนะครับผมทำภารกิจบางอย่างครับที่พวกกลุ่มโจรกลุ่มนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับผมกลุ่มโจรที่ว่านี้ครับนำโดยไซรัสครับเป็นหัวหน้าทีมแล้วก็จะมีเป็นพวกนักบินครับแฮกเกอร์นะครับแล้วก็นักเจาะเซฟวิศวกรนะครับก็จะมีเป็น นักปลอมตัวนะครับผมต้องทำงานร่วมกันครับโดยภารกิจที่ว่านี้ครับจะต้องทำการฉกทองครับของผู้ทรงอิทธิพลของโลกนี้ครับอย่างยอเกนเซนนะครับผมแกจะบอกว่าเออทองห้าร้อยนะครับล้านดอลลาร์แกเยอะมากในเรื่องนี้คือแบบกองเริ่มเทิมแล้วแล้วการที่ต้องโยกนะครับทองที่ว่านี้ครับย้ายปิดเครื่องบินหนึ่งครับเพื่อที่ทำการขับหนีไปครับเพื่อทำการฉกทองนี้ครับโหแกมันเป็นอะไรที่แบบโคตรฉีกกฎฟิสิกส์มากๆเลยแล้วก็เครื่องบินอีกอย่างหนึ่งคือที่เขาเตรียมมาคือเครื่องบินแบบทำเองอ่ะเป็นเครื่องบินแบบใหม่ที่เขาไม่อนุญาตให้บินนะครับผมซึ่งก็ได้แหละครับผมก็จะเป็นข้ออ้างในการจะใช้เครื่องบินนี้ด้วยนะครับผมเออแกเครื่องบินก็แบบโหหมุนกลับไปกลับมาเป็นวงกลมอะไรมันจะฉีกกฎฟิสิกส์ขนาดนั้นอยู่กันได้ยังไงก่อนในเครื่องบินลำนั้นเออนะครับผมเป็นพล็อตสุดสำเร็จที่แบบ เออนั่นแหละมันทำให้สิ่งที่เราดูแล้วรู้สึกว่าเออมัน มันเรื่อยๆเฉยๆมากเลยกดข้ามรัวๆเลยครับผม เอาเป็นว่าอย่างนี้กันคือถามว่าดูไหมคนดูไหมดูฆ่าเวลาได้ครับผมแต่ว่าถามว่าพล็อตมันน่าประทับใจหรือว่ามีสิ่งที่น่าจดจำอะไรตรงไหนไหมคือแทบจะไม่มีเลยคือมันแบบเฉยๆอะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะครับจะจะดูหนังแนวโจรกรรมนะครับบนท้องฟ้านะครับบนเครื่องบินอะไรแบบนี้ก็ ลองพิสูจน์ตัวเองเองดีกว่าครับพิสูจน์ดูครับว่ามันเจ๋งแค่ไหนกับหนังในครับผม Lift ครับปล้นเหนือเมฆนั่นเองครับ